สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวุฒิพงษ์ ฟูเกษม อายุ 13 ปี จื่อซอจื่อคำเบี้ยวต้งหัวจางครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าชื่อเด็กหญิงวรรณสารัตนาจารย์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1มาจากศูนย์การเรียนรู้แม่ครูปราณีจันตะ อำเภอตุ้งหัวจ้าง จังหวัดลำพูนเจ้า
เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ เป็นบุญล้ำเลิศเกิดเป็นคนไทยเฮาภาคภูมิใจผืนแผ่นดินเกิดราชวงศ์จักรีบารมีล้ำเลิศยอเกียรติเทิดขึ้นเหนือเกศา น้อมไว้พระมหากรุณาธิคุณเกื้อหนุนค้ำจุนคนไทยบ่ขาดป้อภูมิพลองค์มหาราชคนไทยทั้งชาติพร้อมสดุดีพระราชกรณียกิจคนไทยทั่วทิศได้ประจักษ์สักขีคือลูกหลานไทยได้อยู่ดีกินดีองค์พ่อหลวงผู้มีคุณความดีเลิศล้น ภูมิพลป่อเจ้าเปลี่ยนเมือง ดังจ้องก็คอยห่วงใยใส่ใจราษฎรทรงเสด็จสัญจรจากเวียงวังศรัทธาประพาสไปสู่ถิ่นธุรกันดารถนนลูกลังเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทรงทราบทุกเข็ญของราษฎรองค์พระ บวรใส่ใจบัวลาประชาคาราสะตึงทั่วหน้าพระมหากรุณา ที่คุณพระราดำริวิธีแน่ชัดแนวปฏิบัติเกิดประสิทธิผลเปลี่ยนแปลงชีวิตช่วยเหลือคนจนใจเหตุใจผลทฤษฎีหมอบคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระองค์เรียบเรียงเฮาต้องจำจือ นี่แหละน้อง และนาย จดจำคำสอนของเปิ้นไว้เนาะ เจ้า นายมองกษัตริย์องค์ไหนจะเหมือนป้อฟ้าใส่ใจประชาคือมีอยู่มีกินแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเรื่องดินองค์พระภูมินทร์ช่วยไขช่วยแก้ พัฒนาสร้างแถวบนเวียงสุดแสนยอดเยี่ยมเพื่อคนไทยทั้งชาติ นี้ แหละน้อง และนาย
เวลาได้ 70 ปีป้อองค์ภูมิได้ทรงครองราชน้ำตาหลั่งไหลคนไทยทั้งชาติราชาธิราชเสด็จสู่สวรรค์ จันแก้ว เวลาได้70 ปีป้อองค์ภูมิได้ทรงครองราชน้ำตาหลั่งไหลคนไทยทั้งชาติราชาธิราชมาพลัดพรากจาบันองค์ภูมิพลลาจาลาแล้วขึ้นสู่เวียงแก้วสู่เวียงสวรรค์ปวงชนชาวไทยปากันโศกสันอาลัยราชันองค์เจ้าพ่อฟ้า ทรงเสด็จ พ่อสู่สวรรค์ จัน แก้ว ด้วยใจสุขตี้แล้ว
ถึงป้อจะเสด็จจากเฮาไปแล้ว พระผู้มีปิ่นแก้วยังอยู่ในจิตในใจ เป๋นบุญประเสริฐเกิดมาร่วมสมัย ได้เกิดมาในรัชกาลตี้ 9 องค์พระปฐมเป๋นแบบอย่างตี้ดี ใต้ฝ่าละอองธุลีขอเดินต๋ามฮอยเท้า
ใต้ฝ่าละอองธุลีขอเดินต๋ามฮอยเท้า องค์พระป้อเจ้าท่านได้สั่งได้สอน ข้าราชการและพสกนิกร น้อมนำกำสอนยอกรใส่เกล้า ทำก๋านสิ่งใดตั้งอยู่ในความเพียร บ่มีแปรเปลี่ยนแม้จะเหนื่อยจะเศร้า พระนิพนธ์มหาชนกนั้นเล่าสั่งสอนหื้อเฮาพยายาม
เปิ้นสั่งสอนหื้อเฮาทำความดี
เจ้า หนตางไปสู่ความสำเร็จตังหน้า ย่อมมีปัญหาอุปสรรคขวางหนาม ความย่อท้อทำหื้อหมดพลัง ความเพียรพยายามจะนำหื้อก้าวหน้า พบความสำเร็จรุ่งโรจน์สดใส หื้อจ๋ำใส่ใจ๋กำสอนจากป้อฟ้า
กิเลสมัวเมาทำหื้อหลงผิด ทำหื้อชีวิตของเฮานั้นฉิบหาย กิ๋นง่ายจ่ายโอย เอากับตั๋วสบาย วุ่นวะวุ่นวาย มีก้าใบเงินกู้ ในหลวง ร.9 ท่านได้เรียบเรียงเศรษฐกิจพอเพียง จ๋ำกั๋นตึงหมู่ สามห่วงสองเงื่อนไข คนไทยก็ฮู้ ขอบอกขออู้กำ นึ่ง พอประมาณ สอง มีเหตุผล ข้อตี้สาม มีภูมิคุ้มกั๋น และมีความฮู้ ฮู้คุณธรรม เฮาต้องน้อมนำกำสอนป้อเจ้า เข้าใจ๋แน่ชัด ปฏิบัติต๋ามธรรม ฮู้ต๋ามแบบอย่างกำสอนป้อเต้า จริง
และคุณงามความดีตี้ป้อได้สร้าง เอาเป๋นแบบอย่างแนวตางยึดถือ ทั่วโลกแซ่ซ้องปากั๋นร่ำลือ ว่าป้อนั้นคือมหากษัตริย์ยิ่งใหญ่ สมญานามละว่า King of King นั่นคือความจริงละผู้หมิ่นป้อไท้ ป้อฮักหมู่เฮา มาลูกในไส้ป้อคอยใส่ใจ๋ประชา ป้อเป๋นกษัตริย์นักพัฒนาสวนจิตรลดาเป๋นตี้น่าตื่นต๋า เป๋นราชวังแต่ปลูกข้าวปลูกนา ทดลองพัฒนาละพันธุ์ป๋าพันธุ์ข้าว ป้อเป๋นถึงกษัตริย์แต่ป้อยังใส่ใจ๋เพื่อลูกไทยหลานไทย น่าภูมิใจ๋แต๊เล่า และเนาะ
ต่อไปจะเป๋นทำนองเงี้ยวหรือเสมาครับ ป้อทำงานหนัก บ่เกยพักผ่อน เพื่อราษฎรทรงใส่ใจ๋แต่ใด ตั้งแต่สมัยครองราชย์ใหม่ๆ พระองค์ก็ได้ลั่นสัจจะวาจา ว่าเฮาจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขชาวสยามนั้นว่านา ท่านนาป้อลั่นวาจาแล้วบ่เกยพักผ่อน เสด็จประพาสทั่วราชอาณาจักร ป้อทรงงานหนัก ขึ้นเหนือล่องใต้ เทือกเขากันดาร ดงดอยป่าไม้ หนตางยากไร้ ป้อเสด็จไปผ่อ ไปลูกอยู่ตี้ไหนป้อไปสุดซอย ลำเนาเขาดอยป้อไปคอยไปเยี่ยม
ประชาชนได้ยนต์พระบารมีต่างปีติยินดีน้ำตาหลั่งย้อย คิดแก้ปัญหาเรื่องใหญ่เรื่องน้อย จัดการเรียบร้อย ทรงแก้ปัญหา ความภาคทรงมีอัจฉริยภาพ เมื่อพระองค์ได้ทราบก็พิจารณา ท่านนานเกิดเป็นโครงการราชดำริน้อยใหญ่ คิดแก้ปัญหา บ่เกยหยุดหย่อน พระประสงค์นิกรตกเหนือออกใต้ เปิดศูนย์วิจัยแนะแนวเอาไว้ อาชีพหลากหลายคือคนไทยได้เลือก ได้ทำสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ มากนักหนา นำทำตามฮอยป้อ
เรื่องน้ำเรื่องฝายป้อทรงเชี่ยวชาญ ทรงบริหารจัดการเรื่องน้ำ บางตี้บ่มี บางตี้ก็หนักล้ำ ก็จัดการน้ำมาทรงแก้ปัญหา ดินส้มดินเค็ม ปลูกพืชบ่ได้ พระองค์มีใจประสงค์พัฒนา ท่านนาทรงแก้ปัญหาได้ผู้อันผู้อย่าง สังคมบาหลวงชักชวนชาวเขาปลูกพืชเมืองเฮาความดีสรรสร้างปัญหาเรื่องดินบ่ได้ขัดแย้งปัญหาดินเซาะดินพระดินโย ดินพังประธานเนี่ยแปะปลูกเป็นแนวผนังแก้ปัญหาดินพังอัศจรรย์ล้ำยิ่ง
น้อมเกล้าถวายด้วยใจเชิดชูพ่อทำให้ดูเป็นแบบอย่างแล้วนี้ ระบบทุนนิยมทำเพื่อผลปีพอเพียงพ่อนี้ทำให้มีหวัง บูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง นา ท่านนาบูชาก็ควรบูชาเป็นมังคลายิ่งใหญ่
บูชาคนนี้เฮาควรบูชาเนาะ
เจ้า ขอได้ตามแนวรอยป้อหลวงนี้กายกมือวันทาเกศาน้อมไว้เศรษฐกิจพอเพียงป้อสรุปไว้ ลูกขอนำไปปฏิบัติสานสืบ ดำเนินชีวิตสุขีบ่ขาดบ่เขินบ่ขาดบ่เกินเดินตามฮอยป้อ